เพื่อเพิ่มโอกาสให้พวกเราที่ที่มาฟังนะครับ สนใจแนวคิด ทีมพิเศษ ที่เราไป ไปเล่นกับอะไรบางอย่างแล้วเราไปเกาะกลุ่มไปจับจุดได้ตัวไปเล่นก่อนนะไปลองไปเล่นไปทำนี่แหละนะครับแล้วจับจุดได้ จับจุดทีเด็ดอะไรบางอย่างได้แล้วเราไปถึงเราติดเครื่องสิ่งที่เราทำกิจการของพวกเราไปถึงรางวัลยั่งยืนของพวกเราได้จริงๆนะครับคือมันเป็นรูปแบบของโลกใบนี้อ่ะ มันเหมือนกับที่ สิ่งที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านทำนะครับสิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินเซเลนสกี้ท่านทำยุโรปทำนะครับทุกวันนี้นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆในโลกทำ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะสิ่งที่ผู้นำในในในอดีตเนี่ยทำกันนะครับผมไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะแต่ทีมพิเศษเนี่ย ผมว่าสิ่งที่ทีมพิเศษทำเนี่ย จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ที่แบบ มันน่ารักอ่ะมันดีแล้วมันดีอย่างยั่งยืนด้วยนะครับถามว่าเราจะ ไปถึงจุดนั้นได้ยังไงผมจะพูดแบบเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะครับ กลุ่มนี้เสร็จแล้วผมก็จะบอกเลยว่าจะทำได้ยังไง คือสิ่งที่มันน่าสนใจที่มันแบบทำแล้วทำได้นะครับเอาเอาพูดแบบว่าให้เห็นภาพก่อนก็คือยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างสิ่งที่ คนทำกันมาคนเป็นกันมาให้เห็นความมหัศจรรย์ของคนเรา ซึ่งก็คือนะครับอยากให้นึกถึงประวัติของโทมัสอันวาเอดิสันที่ทางโรงเรียนเนี่ย เขียนจดหมายฝากโทมัสอันวาเอดิสันมาแล้วก็ในข้อความจดหมายนั้นเนี่ย แม่อ่านแล้วก็ น้ำตาคลอเบ้าอ่ะ แล้วก็บอกกับลูกว่าลูกแม่ ทางโรงเรียนเขียนว่าลูกแม่เป็นอัจฉริยะเกินไปอะไรประมาณนี้โรงเรียนสอนไม่ได้ต่อไปแม่จะสอนเองแต่ในจดหมายนั้นน่ะคือเขียน ประมาณว่าโรงเรียนสอนไม่ได้เพราะว่าโทมัสอันวาเอดิสันมีปัญหาเรื่องการเรียนอะไรประมาณนั้นคือคือเขาสอนไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่จริงเด็กอาจจะฉลาดเกินไปก็ได้แต่การที่คุณแม่สอนเองแล้วก็สอนให้ สอนก็คือสอนพร้อมการปฏิบัติจริงอ่ะ จนเขากลายเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ คล้ายๆกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับมาเรียนกับกับครอบครัวแล้วก็อาจจะจ้างครูพิเศษมาสอนผมก็จำไม่ได้นะครับแต่เขาได้ไป เขาเรียกว่าหมกมุ่น คลุกคลี อยู่กับการทำโจทย์จริงๆผมไม่ได้มาชี้ชัดให้พวกเราไปถอดรหัสแล้วมาปรุงซึ่งทำได้นะแต่ผมอยากให้พวกเรามีอารมณ์ว่าเอ้ย มีคนที่ทำได้อย่างเช่นไปดูความมหัศจรรย์ในระดับของลิซ่าแบล็คพิงค์ของคริสเตียโนโรนัลโด ความมหัศจรรย์ในเรื่องของการยกระดับพัฒนาของประเทศสิงคโปร์จากจุดเริ่มต้นนะ ไปดูความมหัศจรรย์ในการยกระดับพัฒนาของประเทศจีนผมไม่ได้บอกว่าให้ไปทำตามแบบอย่าง แต่ผมพูดถึงว่ามันทำได้มันก่อตัวขึ้นมาได้ ไปดูความมหัศจรรย์ของคนอพยพแบบที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวแบบร่ำรวยได้ ใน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 อายุไขของตนน่ะไม่ใช่ว่าส่งต่อต่อลูกต่อหลานนะในยุคของตนเริ่มจากรับเงินสตางค์แดงแรกในประเทศไทย แล้วรวยระดับ เป็นแสนล้านอ่ะแสนสองแสนล้านนะครับไปดูประวัติได้นะครับมีนะครับมีผมกำลังจะพูดถึงอะไรครับผมกำลังจะพูดถึงว่ามันเป็นไปได้นะ ถ้าเราจับจุดได้ถูกต้องซึ่งอ่ะเอาอีกช็อตหนึ่งนะครับก็คือพูดให้เห็นว่าแล้วมันจะทำได้ยังไงมันคือการที่เรารู้ตัวว่าเราออกแบบได้มันเหมือนกับเราออกแบบว่าเรานึกว่าเราจะเตะฟุตบอลแบบนี้แหละแต่ถึงเวลาไปเตะจริงๆเราเตะไม่ได้หรอก มันคือจินตนาการประกอบกับความรู้สึกประกอบกับเหตุผล ประกอบกับการบริหารจัดการการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม ในการทำงานและใช้ชีวิต ในวันแรกที่เราไปออกแบบแล้วเราไปทำเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก แต่มันปรับปรุงพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง มันเหมือนกับการที่เราเรียนหนังสืออย่างเดียว แล้วก็ไปกาข้อสอบเทียบกับคนอพยพซึ่งจำเป็นต้องไปทำงานจริงๆ ผ่านประสบการณ์จริงเรียนรู้จากประสบการณ์จริง แต่การที่เรารวมกลุ่มกันแล้วเราออกแบบว่าเรามานึกเห็นภาพชัดร่วมกันเรามารู้สึกร่วมกัน คือมันก้าวไปด้วยกันน่ะพลังของการมีส่วนร่วมนะครับแล้วเราเข้าใจว่า คนเราเนี่ย ลำพังแค่อ่านอย่างเดียวแค่คิดอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องไปลงมือทำถึงขั้นเป็นกิจกรรม ก่อให้เกิดประสบการณ์ผลพลอยได้นะครับทักษะฝีมือที่มีคุณภาพซึ่งสิ่งนั้นเนี่ย เราเริ่มต้นวันแรกมันไม่เท่าไหร่แต่การที่เราเติมเต็มแล้วเล่นอย่างต่อเนื่อง เติมความรู้สึกดีจัดให้มันเป็นกิจกรรมที่น่าเล่น แล้วมันก็จะเข้าสู่กระบวนการของเคลียร์คลิกขลังนะครับการที่เรารู้ว่าเราจะพัฒนาปัญญาได้ยังไงจากแนวทางของพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะพูดถึงพระพุทธเจ้า ไปดูความมหัศจรรย์ในระดับของ พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหัศจรรย์ยังไงครับไปดูมหาราชในอดีต ฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่นะครับคนไม่ได้จดจำไม่ได้กราบไหว้นะครับ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ย แม้แต่คนไม่นับถือศาสนาพุทธ ยังยกย่อง ในบางจุดในหลายๆจุดนะครับยังมองว่าเป็นศาสนาที่ใกล้เคียง กับวิทยาศาสตร์มากๆได้รับการยอมรับนับถือมาแบบ โอ้มีคนจำนวนมากคือนับถือจากใจอ่ะไม่ได้จากอำนาจของการปกครองนะครับนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ แล้ว ถามว่าการที่เราไป ติดเครื่องเราไป มีความรู้สึกผสมให้มันลงตัวเนี่ย เหมือนบริษัทยักษ์ใหญ่ไปดูประวัติได้นะครับเขาจะมีการก่อตัวมาตามลำดับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหมดครับ ผมอยากให้พวกเรานะครับ ลองทำการบ้านอย่างจริงจัง คือวิดีโอผมเนี่ยฟังเฉยๆอาจจะไม่เข้าใจ ฟังแล้วมันอาจจะเลยผ่าน แต่ถ้าฟังไปทีละช็อตทีละห้วง แล้วไปลงรายละเอียด หาคำตอบ ด้วยตนเอง ไล่ย้อนกลับไปตามลำดับ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยจุดสำคัญที่ผมอยากจะมาคุยให้ฟัง หลังจากที่ไปเจอคำตอบได้เองนะครับ ก็คือ การกลายเป็นผู้ให้ การที่พวกเราครับมาผ่านกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ปรับแล้วปรับอีกแก้แล้วแก้อีกเล่นสนุกไปด้วยกันน่ะ เราเกิดมาแล้วนะครับ คนที่ไปเคลียร์คลี่ขังกับตนเอง คนที่ตกลงใจว่ามันอาจจะไม่ง่ายนัก แต่เรามาจ่ายเวลาร่วมกัน ให้เคลียร์คลิกขังร่วมกัน รูปแบบใดก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้ว ผมบอกไว้หมดแล้ว ในวิดีโอหมายเลขต่างๆ แต่ขอความกรุณาครับ ถ้าขอได้เนาะอยากให้บอกต่อวิดีโอนี้ให้ มันคือรสชาติของการกลายเป็นผู้ให้ หลายอย่างครับที่ผมยกตัวอย่าง พระท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับ พระท่าน ปูตินเซเลนกี้ผู้นำทางยุโรปหรือต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาเนี่ย ทำได้หลายรูปแบบ แต่ทีมพิเศษของพวกเรา นี่กำลังเชิญชวนนะครับ มาร่วมทีมพิเศษ ทีมพิเศษของพวกเราที่ไปติดเครื่องการสร้างสรรค์ที่ดี แล้วเราฉลาดเป็นผู้ให้ที่ดี พลังของการให้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ เรามาพิสูจน์กัน นะครับ ถามว่าผมเก่งผมดีอะไรไหม ตอนนี้ไม่เก่งไม่ดี แต่เป็นคนที่มีสติแล้ว ติดเครื่องสติได้แล้ว คือระหว่างเดินทางไปเนี่ย ผมก็ติดเครื่องสติไปนะ แต่ก็นึกว่าเออเราต้องกล้าหาญที่จะไปริเริ่ม เราต้องมีการสร้างสรรค์ด้วย นะครับ สติประกอบการที่เราไปสร้างสรรค์ กล้าไปริเริ่ม ทำให้เป็นเกมเป็นกิจกรรมที่มันน่าเล่นมันสนุก ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง อะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ ก็ไป เปรียบเทียบ กับเนื้อหาของวิดีโอชุดที่ผ่านๆมาด้วย นะครับ คือคือวิดีโอนี้เนี่ยกะมาโฆษณาเผื่อพวกเราจะบอกต่อ เผื่อพวกเราจะมาแบบเห็นว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่า กับการที่เราจะมาเคลียร์คลิกขังร่วมกัน ทำให้ลงตัวร่วมกัน ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ผมว่าคนที่ลองจริงก็จะรู้ คนที่ตื่นตอนเช้ามาแล้วตรวจสอบตนเอง ว่าตัวเลือกที่ดีที่สุด ทางที่ดีที่สุดของการทำงานและใช้ชีวิต ของการเกิดมาผ่านโลกใบนี้เนี่ยคืออะไร ผมว่า น่าจะได้รับคำตอบนะครับ ด้วยตนเองนะครับ ลองดูนะครับ คือมันเกิดจากความเต็มใจนะครับ ที่จะมาลองที่จะมาบอกต่อ ที่จะไปรวมทีมกัน จนกลายเป็นทีมพิเศษที่ พร้อมจะสร้างสรรค์ ส่วนคำว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้เนี่ย สร้างการให้ที่ดีเนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ คือเราไม่ต้องไปขอร้องพระท่านต่างๆ ให้ท่านเลิกทำสงครามกัน เลิกทำสงครามทางเศรษฐกิจกัน เลิกแย่งชิง เรื่องพัฒนาวิทยาการ แล้วสร้างมลพิษอะไรมากมาย แต่เราจะทำมันขึ้นมา smart home smart farm นะครับ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข สร้างเครื่องมือกลไกไว้ยองไว้รองรับ เผื่อญาติสนใจนะครับ อ่ะผมผมพูดตรงๆ วันนี้เนี่ย ผมไปสัมผัสรสชาติของการเป็นผู้ให้จริงๆ มันก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมา ก็ชวนพวกเรามาเล่นกันครับ ข้ามผ่าน เรารู้ได้เองอะว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันสร้างสรรค์ไหมโอเคไหมครับ แต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าการที่สร้างสรรค์ที่สุดคืออะไร มันเหมือนกับวันแรกของคริสเตียโนโรนัลโดที่ไปสตาร์ทอาชีพฟุตบอล เขาจะฝันไหมว่าเขาจะไปไกลขนาดนั้น วันแรกของลิซ่าแบล็คพิงค์ภาพมันจะชัดขนาดนั้นไหม วันที่เด็กชายอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังงงๆอยู่เลย วันที่เด็กชายโทมัสอัลวาเอดิสันยังงงๆอยู่เลย ทุกท่านครับ ขอให้พวกเราเห็นความมหัศจรรย์นี้ในชีวิตทั่วๆไป ในชีวิตท่านเอง ในชีวิตของผู้คน แล้วการที่เราเลิกเชื่อแบบเดิมๆ แล้วรู้ว่าเส้นทางของการมาอัพ มายกยกระดับกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง วันแรกมันได้แค่นี้แล้วมันจะยกระดับยกระดับไปเรื่อย มันคือการลงทุนกับชีวิต ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่คนไทยลองนำเงินหยอดกระปุก ทุกวันทุกวัน วันละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วถึงเวลาก็แค่กระปุก ไม่ใช่หยอดไว้เป็นปีนะ อาจจะสิบวัน ยี่สิบวันหรือเดือนหนึ่ง ก็หยอดหยอดใส่กระป๋องก็ได้ แล้วก็เอาไปฝาก เอาไปฝากไว้ แล้วค่อยบริหารจัดการ ค่อยศึกษาค้นคว้านะครับ คนไทยเราไปลองทำดูครับ ก็จะเห็นผล มันคือพลังของการที่เราสะสมทุกวัน มันเหมือนออกกำลังกายเนี่ย เราไม่ต้องไปวาดหวังว่าออกกำลังกายมันจะต้องเลิศเลอ แค่ขยับ แค่ออก แน่นอนจะต้องศึกษาด้วยว่าการออกกำลังกายที่ดีมีอะไรบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องทำครบเซตอย่างนั้น แต่แค่ขยับไปก่อน จนร่างกายมันปรับตัวได้ มัน มันเคยบังคับวิถีตนเองนะครับ ก็ฝากวิดีโอหมายเลขต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ